สวัสดีครับ วิถีควาญชรา พาช้างมาเล่นดิน <laughs> โอ้พี่น้องเอ้ย ว่าพามากินหญ้า พันมาเล่นดิน เล่นฝุ่นแล้ว สปาคนอีกแล้วสปาปลาฝุ่นอีกแล้ว ถือว่าแป้งฝุ่นเด้อพี่น้อง อันนี้คือแป้งฝุ่น <laughs> สปาฝุ่นพี่น้องเอ้ย ว่าตะลงพี่น้อง ขัดขี้อยู่ทั้งหลังเพิ่นบ่กล้าเล่นดอกพี่น้อง เพิ่นย่านถือคน คันคนลงนั้นเอาเลย โอ้ เอาเลยเต็มที่เลย เต็มที่เลยยาย เอาจังสี่ซะยาย ให้เจ้าเรียนฝุ่น ให้เจ้าเรียนฝุ่นข่อยกะสิข่อยกะสิหาหน่อไม้ได้บัดนี้ นี่บ่น้อเนี่ยเนาะคือแห้งคือแรงแท้เนาะ หน่อไม้ก็ได้ <coughs> จักมีบ่มี โอ้ยห้อยคนมาหักอยู่ตัวนี่ ว่ามันมีแต่เจ้าของบ่แม่นต้น เห็นห้อยหักก็มี คือบ่มีล่ะพี่น้อง คือบ่มี โอ้ย สิพ่อได้ ต้มได้แก้วบ่นี่ เห็นนอหนึ่ง พี่น้องเอ้ย น้อยๆทำอืมบ่ทันหยังเนาะ กำลังเหมาะเลยตัวนี้ คันต้ม จิ้มน้ำพริกนี่พอดีสับ โอ้ย กำลังดี กำลังดีพี่น้องเอ้ยกำลังดี นี่เอาอีกบ่นี่นะ อันนี้ก็น้อยโพด ว่าท่านยาวเลย ปล่อยไว้โดนพี่น้อง ปล่อยไว้โดนแต่ว่าบ่ได้มาหา เพิ่นคือบ่ขึ้น นี่มันเพิ่นแรง เพิ่นแรงแล้วเพิ่นบ่ขึ้นบ่ นี่บ่พี่น้องนี่บ่ นี่บ่น้องมา บ่มีบ่มีพี่น้องบ่มี แห้งแล้งหลายก็บ่มี บ่มีบ่มี ได้นอเดียว ได้นอเดียวว่ามันมาสิให้ ให้สร้างกินซะบ่น ได้เตี้ยกับหูหาได้พี่น้อง ได้เตี้ยกับหูหาหน่อไม้คือกันเนี่ย ดังดีตัว ดมหาเหรอ ได้เตี้ยดมหาเหรอ นี่บ่ยาย คือจังคุ้มดึง นี่บ่เตี้ย นี่บ่ โอ้มีอีหลีพี่น้องนั่น นั่นนั่น อย่าว่าบ่เก่งเด้อสร้างอย่าว่าบ่เก่ง นั่น ขนาดคนเหลียวบ่เห็นเด้อนี่ สร้างเพิ่นคือเหลียวเห็น เก่งบ่พี่น้อง โอ้กะแนวดังเพิ่นอยู่หั่นเนาะ ดมหา ก็เว้าไปสารวะเจ้าของตาเถอะ <coughs> เว้าไปสละสร้างจริงตัวนี้ สร้างไว้นองไงนองเงา เอ้าปลายคือเอาถิ่มละ มัน มันขมแห้งบ่ หือ มันขมแห้งบ่อีหล่ะ นี่อีกบ่ แบบนี้ให้สร้างว่าให้นี่ ยาก็บ่ค่อยกินพี่น้องกิน หาหาหานน้อยๆพาไปกินไก่ซะแล้วมื้อนี้พูดไปกินพุ่น ปลาเผาหน้าหนาพุ่นฟังทั้งพุ่น ก็ลงมาน้ำคลองนี่มาขึ้นนี่ ขึ้นมานี่ ไปไกลต้องใช้สีอิ่ม ว่าอิ่มกับว่าแมนเนาะ ว่าอิ่มยังกินอยู่ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเท่านี้นะครับเด้อขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้องทั้งหลาย จงอยู่เย็นเป็นสุขธรรมะค้าขึ้นเด้อ ธรรมะค้าขึ้น ให้อยู่ดีไม่แห้งก้มเก็บบ่ให้ได้ก้มไข่ก็บ่ให้มี พอได้กินหย่อนหน่อไม้นี่ล่ะพี่น้องเอ้ย บ่มี จตุปัจจัยนำเพิ่น เอา ไม่ได้ โอ้ยโอ้ต่อเก่าดอกเว้ย ต่อเก่ายังดึงเอาอยู่ สำหรับคลิปนี้ขอจบสำนี้ด้วยครับเด้อ สวัสดีครับ